ครับผมช่างหนูครับช่างหนูทำได้ทุกอย่างตามช่างหนูถนัดนะครับวันนี้ช่างหนูจะพาตรวจเช็คซ่อมเครื่องซักผ้า LG 2 ถังเขาบอกไม่ได้ใช้งานนานเขาตรวจเช็คดูแล้วว่าคร่าวๆนะครับเขาบอกถังปั่นแห้งหมุนถังซักมันไม่หมุนไม่ตืดไม่ตัดแต่แรกเขาก็วิ่งมาซื้อแคปคาปาจากช่างหนูให้ช่างหนูตรวจเช็คดูแคปคาปาก็มันก็คาปาไม่เสียช่างหนูก็บอกว่ามันไม่เสียเขาเลยบอกว่าเอางี้ละกันยกมาหาช่างหนูดีกว่าคร่าวๆของมันอยู่ที่ประมาณ10 โลนะครับผมก็สภาพเขาบอกเขาไม่ใช้นานซักทนซักมือไม่ไหวก็ทิ้งไว้นานแล้วนะครับเขาบอกว่าถังเนี้ยมันไม่หมุนถังปั่นแห้งมันหมุนรื้อมาเรียบร้อยแล้วครับน็อตตัวเนี้ยขึ้นสนิมอย่างนี้ถ้ามีใบเลื่อยนะเลื่อยตะเหล็กนะเลื่อยแทงมาตรงๆเลยให้แล้วก็เอาไขควงแบนไขออกก็ออกแล้วครับแต่ตอนนี้เขาใช้มาตรการเด็ดขาดไปแล้วตัดตรงนี้ออกเลยนะครับผมเขาจะเอานี่ออกเขาบอกว่าออกแล้วก็ออกไม่ได้ไม่เป็นเดี๋ยวผมช่างหนูจะถอนวิธีการถอดให้ว่าจะถอดอย่างไรนะครับนี่กับฝาหลังเขาก็อยู่ที่บ้านเขานะครับผมเนี่ยเขาก็รื้อมามุ่นเอเล่เลยเหมือนกันนะครับบอกเอาไปช่างหนูทำให้ดีกว่าเดี๋ยวเราช่างหนูก็ทำเดี๋ยวเช็คดูก่อนว่าเขาบอกว่าถ้ามอเตอร์มันเสียให้เปลี่ยนไปเลยใช้มอเตอร์ประหยัดหน่อยมีมือสองก็ใส่มือสองไปก็ตามนั้นที่ตกลงกันไว้นะครับเครื่องเขามันก็จะเอามือหนึ่งเลยก็ว่าเดี๋ยวโครงมันจะพังไปซะก่อนง่ายๆนะครับก็เอาตามเหตุผลหลักการแล้วก็ดูแล้วสภาพเขาก็จะใช้ได้ประมาณ2 ปีก็จะดียังพอได้เนาะเสียบปลั๊กดูก่อนว่าถังปั่นแห้งหมุนหรือเปล่าว่าตามที่เขาบอกหรือไม่ก็เสียบเลยแล้วครับนี่เขาบอกว่าบ้านเขา มีปลั๊กสองขาก็นี้เสียบไปได้เขาก็เลยหักไปเลยแต่อันตรายนะครับเพราะที่บ้านไม่มีสายกาวต้องระวังเรื่องฟืนไฟพื้นปูนไม่ได้ต้องเป็นพื้นไม้นะครับแบบนี้นะครับถ้าบ้านไม่มีสายกาวเสียบปลั๊กครับมับเข้าไปเพราะว่าเขาบอกว่าปั่นแห้งหมุน ลองดูก่อนนะครับ โอเคถ้าสั่นแบบนี้แสดงว่าถังปั่นแห้งหมุนนะครับเปิดฝา บับมันก็จะหยุดโอเคเบรกยังใช้ได้อยู่นะครับข้างนี้ นะครับ ข้างถังซักไม่ทำงานหมุนครับ บักเข้าไป เห็นไหมครับก็เงียบกริบไม่ตืดไม่ตัดปั่นแห้งยังไม่หยุดครับเบรกก่อนครับ แค่นั้นเองเดี๋ยวทีนี้เรามาตรวจเช็คอันนี้เสียงอันนี้มันเป็นลานคู่นะครับลานของ LG นะครับเดี๋ยวทางจะเปิดดูว่าลานคู่เป็นยังไงนะครับปิดครับเรื่องฟืนไฟลืมถอดปลั๊กไม่ได้นะครับซ่อมของไม่ใช่ว่าแกะรื้อข้างในเสร็จเสียบปลั๊กแต่อันตรายครับผมถึงชีวิตได้อย่าลืมเด็ดขาดนะครับผมเดี๋ยวหาไขควงไอ้ตรงนี้มันขาดไปแล้วเช็คดูว่าด้านในเผื่อมีหนูกัดสายหรือเปล่าแต่เขาดูแล้วคร่าวๆมันก็ไม่กัดเขาจะเอานี่ออกเขาออกไม่เป็นนะบอกไขน็อตออกเสร็จแล้วมันงัดเขากลัวแตกนะครับเดี๋ยวหลักการมันง่ายๆวิธีการถอดมันมีถอดวางน็อตไว้เป็นที่เป็นทางนะครับวางไว้นะครับมันไม่ออกหรอกครับเห็นไหมครับ มันไม่ออกนะเราต้องใช้วิธีการตบนะครับตบ ตบป๊อกมันข้างๆนะครับตบซ้ายตบซ้ายนี่เลยเนี่ยครับตบปุ๊บเนี่ยครับมันจะเลื่อนมานี่แล้วก็ยกแต่ถ้าตบอย่างนี้ก็คือเข้านะครับเข้าถ้าตบไปต่างดักซ้ายมือครับปรับแบบนี้ครับถึงจะออกเป็นงัดไม่ได้หักนะครับผมแต่ก่อนที่ยกนี่ออกนะครับเดี๋ยวจะลืมครับเดี๋ยวนี่ต้องปลดนี่ออกก่อนนะครับไอ้เจ้าไอ้น้ำทิ้งนะครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวมันจะดึงมันติดกันอยู่เดี๋ยวมันจะดึงหักได้ปลดออกเลยครับก็ตัวนี้มันเขาก็เรียก modify มาแล้วก็ใช้ cable tie นะครับผมหมุนนี่ออกนะเอาลูกยางนี่ออกเลยครับร้อยตัวออกไป สภาพอย่างนี้เดี๋ยว ดูลูกยางจะใช้ได้หรือเปล่าครับอย่างรู้ก็ยังพอได้อยู่นะครับเดี๋ยวถ้าเราทำเสร็จแล้วลองใส่น้ำดูถ้ามันไม่อยู่ก็ต้องเปลี่ยนให้เขาเรียบร้อยครับตอนนี้ก็ยกออกมาแล้วตบไปแล้วก็ยกมาอย่างนี้ นี่นะครับ ก็ง่ายเห็นไหมครับ ก็เกือบครับหลักฐานก็เกือบจะมีอันนี้คือน้ำเขาเรียกว่าไอ้ที่หลบน้ำมาซ้ายมาขวาเขาหลับเวลาปั่นแห้งนะครับมันเป็นร้านคู่เพราะว่าที่ร้านเป็นร้านคู่เพราะอะไรว่าเขาเรียกว่ามันเป็นแมนนวลที่ว่าซักนุ่มนะนุ่มนวลนะครับผมแล้วก็ซักธรรมดาและซักแรงนะบิดแบบนี้ก็จะเป็นซักแรงนะครับผมบนตรงกลางก็ซักธรรมดา ใบฝั่งนี้ก็มันจะเป็นพักนุ่มนวลนะครับผมถ้าบ้านๆนะครับจะตรวจเช็คได้ถ้าเราไม่มีมิเตอร์ก็มันก็มีวิธีดูเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะหนูจะพาตรวจเช็คถ้าบ้านๆเลยก็คือตัดสายไฟนะครับแล้วก็ลองทิ่มดูถ้ากลัวเรื่องฟืนไฟก็ส่งช่างเดี๋ยวถ้าหนูจะถอดนี่ออกก่อนนี่เอาออกมาก่อนนี่เอาออกมามันพอมันตึงลองตัดสายไฟตรงนี้ครับ นี่เดี๋ยวเราเอาพลาสเทปพันอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวหนูหาครีมตัดก่อนนะครับตัดมาเลยครับ3เส้นนี้นะครับสำหรับสีแดงแดงกับเหลืองนี่มันเป็นสายของ cap start นะครับผมคือให้ตีซ้ายตีขวาสำหรับสีดำนี่มันเป็นการเขาเรียกแตะลายนะครับโอเคนะครับตัดเลยครับ หมักเข้าไปนะครับ หมักเข้าไปเลยครับ ปอกมาก่อนนะครับปอก3เส้นนี้เราจะรู้ว่ามันเสียไม่เสียนะครับผมนี่นะครับเดี๋ยวจะลองให้ดูแบบเป็นช่างกับบ้านๆนะครับว่าตรวจเช็คยังไงแต่ถ้าไม่มีพื้นฐานเรื่องไฟฟ้า ครับผมช่างหนูแนะนำให้ส่งช่างนะครับแต่หากเป็นช่างที่เรียนรู้อย่าเผลออย่าประมาทเรื่องฟืนไฟนะครับผมเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวหนูเอามิเตอร์วัดก่อนนะครับผมนี่ครับใช้มิเตอร์เข็ม ถ้าเป็นช่างหัดใหม่ก็ได้แต่มิเตอร์ทางหนูก็ค่อนข้างจะเก่าพอสมควรให้มันใช้งานได้อย่างเดียวตั้งที่คูณ10คูณอะไรก็ได้ให้เข็มมันขึ้นนะครับแค่นั้นเองโอเคนะครับนี่มานี่ครับถ้าเป็นช่างหัดใหม่ก็นี่เลยครับบิดนี่ก่อนนะบิดลานให้มันเดิน ครับ มันจะได้ยินเสียงครับได้ยินเสียงเดินอยู่ครับ แล้วก็แก๊กๆนี้ครับบางคนบางท่านบอกว่าเอ๊ะไฟก็เข้าครับเสียงเดินก็แก๊กๆมันไม่เกี่ยวกับมีไฟมันเป็นลานไฟเข้าไม่เข้าไม่เกี่ยวกันนะครับอันนี้จำไหมครับเราจับหลักที่สายดำนี่จับมิเตอร์เลยไอ้สองสายนี้เป็น cap start นะแดงเหลืองเก็บจับมีเส้นหนึ่ง แล้วมาจับที่เส้นแดงนะครับดูมิเตอร์ครับเดี๋ยวมันจะขึ้นข้างหนึ่งนะครับผม ดูนะครับมันจะขึ้นหรือเปล่าถ้ามันไม่ขึ้นแสดงว่ามันเสียนะครับโอเคน่าจะเสียนะครับมันต้องขึ้นข้างมันตีซ้ายตีขวาโอเคอันนี้ลานก็เสียครับเดี๋ยวทางหนูไปนำลานมาก่อนนะครับ นี่ครับ ลานใหม่เดี๋ยวทางหนูจะเปรียบเทียบให้ดูเดี๋ยวหนูบุนนี่ก่อนนะครับ นี่ มาทำงานแบบนี้นะครับเห็นไหมครับกลไกของมัน นี่เห็นไหมครับผมทีนี้เราเดี๋ยวหนูจะวัดให้ดูว่ามันเป็นยังไงเวลามันทำงานแล้วมันต้องขึ้นสิครับเราอันนี้เป็นแคปสตาร์ทแดงเหลือง สีน้ำตาลจับหลักยืนพื้นเอาเหลืองก่อนครับหมับเข้าไปนะครับ ดูแล้วครับ แป๊กเห็นไหมครับขึ้นนะครับผมเดี๋ยวแป๊กต่อไปครับมันจะมาเส้นสีแดง สีซ้ายสีขวาเห็นไหมครับเดี๋ยวมันก็จะลงกลับไปที่เก่าแน่ลงเสร็จก็จะมาสีเหลืองหมุนซ้ายหมุนขวานั่นเองนะครับนี่ครับง่ายๆทีนี้เรารู้แล้วว่าอันนี้มันเสียเดี๋ยวเปลี่ยนครับทำการเปลี่ยนเจ้าลานคู่ตัวนี้ก่อนก็ถอดไม่ยากเนี่ยก็มีง่ายๆต้องมีล็อกน็อต2ตัวของอะไรถ้าเราสนใจใส่ใจนั้นมันไม่ยากอย่างที่เราคิดมันอยู่ที่การศึกษาเดี๋ยวไอ้ตัวนี้เราดึงออกก่อนนะครับ ดึงออกนี่นะครับดึงตรงๆนี่แหละครับจะไปงัดมาส่งเดชเดี๋ยวหัก นี่เจ๊งก็ใส่ไปใหม่สิครับก็จำไว้เลยนะครับกระหลักขาเนี้ยนะครับมันต้องอยู่ฝั่งนี้เราไปกลับข้างอย่างนี้ก็ไม่ได้อยู่แล้วครับผมมันบังคับเขาเรียกบังคับใส่นะครับผม นี่นะครับก็ล็อกน็อตเข้าไปให้มันเหมือนเดิมเราถอดยังไงเราก็ใส่ไปตรงนั้นอันนี้มันเป็นคนละรุ่นอันนี้เขาเรียกทึบนะครับอันนี้โปร่งใสนะครับแต่ถ้าบ้านๆนะครับหรือช่างหัดใหม่ก็ไม่มีมิเตอร์เนี่ยไม่รู้ว่าลานเสียแล้วไม่เสียก็ยังไม่รู้เราต่อมอเตอร์ให้หมุนก่อนต่อง่ายครับก็เอาสีดำเนี่ยต่อกับสีเหลืองมันย้ายตำแหน่งแบบนี้ครับไปอย่างนี้แป๊บมันจะหมุนซ้ายสมมุตินะครับแล้วมันก็ตัดไปข้างก็จะหมุนแป๊บหมุนขวามาทางนี้เราจะเอาหมุนข้างในหนึ่งก่อนมัดสีดำกับสีแดงก่อนนะครับผมอย่างนี้ครับแต่คงจะไม่โชคร้ายขนาดเสียทั้งสองอย่างนะครับเสียทั้งลานทั้งมอเตอร์มันก็ถือว่าโชคร้ายนะครับผมเสร็จอย่างนี้แล้วเราก็ลองนะครับลองเสียบปลั๊กดูถ้ามอเตอร์ดีมันจะหมุนตลอดเสียบปลั๊กแล้วครับ มับเข้าไปอาการนี้ ถ้าแบบนี้แล้วเดี๋ยวที่หนูจะไล่สายไฟดูก่อนว่ามีสายไฟขาดตรงไหนหรือเปล่าถ้าโชคร้ายถ้าสายไฟไม่ขาดก็มอเตอร์พังอีกมันก็ต้องเป็นทั้งสองอย่างถอดปลั๊กนะครับอาการนี้ถ้ามอเตอร์ดีๆมันหมุนไปแล้วครับเราต่อตรงนี้ก่อนแล้วลองไม่มั่นใจก็ต่อครั้งนี้ก่อนเผื่อมอเตอร์จะหมุนทางเดียวก็ได้เผื่อมันหมุนไปแถบเดียวก็มอเตอร์เสียก็ได้เหมือนกันถ้าเสียเลยมันก็ตายสนิทเท่านั้นเองนะครับลองย้ายมาใส่สีเหลืองดำมาใส่เหลืองเสียบปลั๊กใหม่นะครับทดสอบครับ มับ ก็เงียบกริบเหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวจะไล่สายไฟดูก่อน นะครับนี่แสดงว่าน่าจะมีแววพังทั้งสองอย่างถอดปลั๊กนะครับผมตัดปัญหาตรงนี้ออกไปก่อนเดี๋ยวเราไปเช็คช่วงล่างตรงมอเตอร์ตรงนี้เราต่อให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมเหลืองกับแดงตีซ้ายตีขวาเท่านั้นเองเพราะว่าลานทำหน้าที่กลับซ้ายกลับขวานะครับแต่ตรงนี้ไฟมันจะขึ้นมา1เส้นเท่านั้นเองมันไม่ได้มีมันมีมาทลายครับไม่มีนิวตันนะครับผมมันทำหน้าที่ตำแหน่งสลับไอ้หมุนซ้ายหมุนขวาเดี๋ยวเอาผ้าเทปนะครับดูช่างหนูแล้วช่างหนูเน้นพยายามแบบว่าให้ทำง่ายๆแบบมันบ้างก็ทำได้แบบช่างหัดใหม่ก็ทำได้นะครับผมหัดสังเกตนะครับก็เบื้องต้นมาก็คือสังเกตง่ายๆคือสายไฟตรวจสอบดูก่อนว่าสายไฟขาดหรือเปล่าก็ จากสีน้ำตาลนี้ก็เข้าไปสีดำก็มันเป็นคนละรุ่นลานต่างรุ่นเฉยๆนะครับมันก็มี3สีเขามีแดงเหลืองก็คือส่วนตัวของเขาก็อยู่ตำแหน่งแดงเหลืองที่เก่านะไอ้ส่วนสีเกินมาสีเกินมาเป็นสีน้ำตาลนี้ก็ใส่สีดำอย่าไปสับสนเพราะว่ามันมี2สาย3สายนี่มันก็จะไปไหนเสียครับมันต้องอยู่ในตำแหน่งที่เหลืออยู่อีกเส้นหนึ่งเท่านั้นเองเช็คไปเรื่อยๆตามขั้นตอนเหลือสายสีแดงนะครับ เดี๋ยวทีนี้น่าจะเป็นหน้าที่ของการตรวจเช็คสายไฟและดูที่มอเตอร์นะช่างหนูก็มีวิธีการตรวจเช็คมอเตอร์ก็มีครับช่างหนูก็มีทำคลิปให้ดูอยู่นะครับไอที่การตรวจเช็คมอเตอร์วิธีการต่อมอเตอร์เครื่องซักผ้าต่อแบบไหนที่ซ้ายที่ขวาก็ไปไล่ดูได้นะครับแล้วไม่ยากไม่สับสนนะครับโอเคนะครับก็นี้ให้อยู่ตำแหน่งของเขา นะครับใส่เข้าไป ให้อยู่ในนี้อยู่แล้วหมดหน้าที่ด้านบนนะครับเราก็ไปดูด้านล่างก็น่าจะโชคร้ายแต่ของเขาก็ดีเขาก็บอกให้ตรวจเช็คให้หน่อยอะไรเสียให้เปลี่ยนไปก็โอเคต่อไปก็ล็อกน็อตครับใส่น็อตดีก่อน นี่นะครับ อันนี้ก็ดูด้านล่างครับถอดปลั๊กแล้วเรียบร้อยมาตรวจเช็คนี่ครับเขายุ่มๆใส่มาก็เป็นอย่างนี้จริงๆแล้วมันต้องมีถุงห่อนี่ตรวจเช็คสายไฟดูว่ามีขาดหรือเปล่านี่รอยเขาก็ลองมาเอาผ่านการตรวจเช็คมาก็น่าดูเลยเหมือนกันทีเดียวนะครับเจ้าน้ำตาลดำขาว นะครับผมเป็นหน้าที่ของมอเตอร์ปั่นแห้งนะครับไอ้ตำแหน่งของดำเนี่ยดำก็เทาเนี่ยมันเป็นแคปตีซ้ายตีขวาของเขามอเตอร์ปั่นแห้งมันจะไปหมุนทางเดียวหมุนตามเข็มนาฬิกาอันนี้เป็นหน้าที่ของแคปโอเคเราจะเรียกมาดูนี่ครับตรวจเช็คตรงนี้ว่าสายนี่มันมีสายอะไรขาดไหมเนี่ยโอ้โหรอยก็พันมาหน้าดูเลยเหมือนกันนะครับก็คงผ่านการซ่อมมาค่อนข้างจะช่ำชองแคปกาปาอยู่ด้านในนี่ครับจกออกมาครับนี่ลากคอออกมา นี่นะครับดูเปรียบเทียบให้ดูง่ายๆช่างหนูบอกเหลืองกับแดงนะมันอยู่ของภาคของซักนะครับเหลืองแดงขาวก็เป็นหน้าที่ของลายนะครับเหลืองแดงขี่ไมโครครับดูตรงนี้ง่ายๆนี่ red yellow นะขี่ไมโครครับ10ไมโครนะครับผมอันนี้ของปั่นแห้งก็นี่ครับครีม black นี่ครับก็6ไมโครนะครับผมสรุปง่ายๆไอ้เหลืองกับแดงนี้เป็น10ไมโครเป็นของถังซักนะครับโอ้โหรอยก็ตัดมาพอสมควรเลยเดี๋ยวช่างหนูจะดึงออกมาเลยครับรอเขาผันมาเต็มไว้แล้วดึงมาเลยไม่เอาละดึงออกมาขาดออกมาก่อนเลยครับก็มีตรงสีมันอยู่แล้วเดี๋ยวจะเช็คมอเตอร์นะครับผมวิธีเช็คมอเตอร์นะมันมาท่าบ้านๆก็ช่างใหม่แคปขาปางมันนี่แหละนี่รอยก็ตามนี้รอยเขาตัดมาเอาออกเลยครับดึงมาเลยเอาตำแหน่งแคปมันเช็คตัวมันอีกทีนะครับนี่ถ้าเป็นช่างเริ่มหัดใหม่ก็วัดมอเตอร์นี่ก่อน ก็ตั้งคูณ10นี่แหละ นะครับผม zero เข็มก่อนครับหมับเข้าไป อ่ะอันนี้ก็ซ้ายขวาปล่อยมันหมับไปจิ้มไปนะครับแล้วจิ้มเข้าไปนี่ครับที่สายสีแดงนะครับมาเห็นกันตรงนี้ครับนี่ จิ้มเลยครับสีแดง แดงก่อนก็ได้หมักไป นี่ถ้ามันมอเตอร์มันดีๆแล้วมันต้องมีขึ้นครับมันต้องขึ้นค่าออกมาเป็นค่าของโอห์มเท่านั้นเองนี่มันกระดิกเลยนะครับง่ายๆเนี่ยไอ้ที่เข็มมันขึ้นหน่อยๆเนี่ยมันเป็นที่มือผมจับนะถ้าผมจับเข็มมันจะขึ้นหน่อยๆว่ามันก็เป็นกระแสของมันไอ้สายสีสองเส้นนี้ก็มัดไว้ที่เก่าเลยแดงไอ้แดงเหลืองนี่ครับนั่นก็คือการเสียของมอเตอร์นั่นเองนะครับไม่ต้องไปเสียเวลาตรงนั้นแล้วเพราะว่าตัวนี้มันหมดปัญหาไปแล้วเดี๋ยวเราจะมาถอดดูมอเตอร์นะครับว่ามันเป็นยังไงเห็นไหมครับในแดง นะครับแดงนี้ไปแคปคาปานะครับเห็นไหมครับแดงนี้ก็ไปมอเตอร์นะมันมาที่เดียวกันไม่ต้องไปสับสนกันนั่นเองนะครับอย่าไปต่อวนก็หาตัวมันเท่านั้นครับอันนี้เหลืองนะครับเหลืองสองเส้นนี้ก็มาที่เดียวกันอีกเส้นเข้าแคปคาปาอีกเส้นเข้ามอเตอร์ ง่ายๆอย่าไปใช้ไปต่อวนอย่างนี้ไม่มันก็ ไม่ได้มันก็เปล่าประโยชน์นะครับก็ต่ออย่างนี้ครับ หัดสังเกตนะครับผมอย่าลืมนะครับสายแคปคาปามันมาเส้นสีเดียวกันนะครับงานนี้ก็คืองานงอกก็ต้องทำการรื้อด้านล่างนะครับก็ดีเหมือนกันนะครับเมื่อทำแล้วก็จะทำวิธีการถอดเปลี่ยนมอเตอร์ถังซักถอดยังไงนะครับบางท่านอาจจะไม่รู้รื้อหมดเลยยกตัวเลยช่างหนูทำก็รื้อเฉพาะบางส่วนที่เราทำงานง่ายๆก็จบอันที่3เส้นนี้ก็คือเข้ามันเป็นแดงขาว นะครับผมนี่ ขาวก็แดงเข้ามอเตอร์เอาปล่อยมาก่อนตอนนี้ถอดด้านล่างก่อนนะครับ ไม่ก็รู้เดี๋ยวก็รู้ครับผมจะถอดให้ดูวิธีการถอดเนี่ยเบื้องต้นก็ถ่ายไม่มีน็อตอยู่ครับนี่1ตัวแล้วก็2ตัวตัวนี้ด้านข้างแล้วก็สังเกตดูนะหัดสังเกตแล้วมันจะมีด้านกงนี้อาจจะกล้องอาจจะไม่เห็นเท่าไหร่นะครับมันจะมีน็อตอยู่นะครับมันมีนะเครื่องของ LG จะเป็นอย่างนี้ นะครับแล้วก็ฝั่งนี้อีก1ตัวเราจะถอด2ตัวนะครับแค่นั้น3ตัวนะครับเดี๋ยวถอดดีก่อนมันก็น้อยครับที่มันจะเสียพร้อมกันนานๆเจอทีแบบนี้เสียทั้งมอเตอร์เสียทั้งลานก็ดีอย่างเจ้าของก็สั่งไว้แล้วว่าถ้ามอเตอร์เสียก็ใส่มือสองไปเลยช่างถ้าอะไรเสียก็ให้เปลี่ยนไปช่องนี้ก็ถ้าเราไม่เห็นนะก็ใช้นี่ครับ นี่ก็ส่องเข้าไปนะครับมันจะมีน็อตอยู่เห็นไหมครับนี่ เห็นไหมครับกล้องอาจจะเห็นเหมือนกันนะครับผมเห็นไหมครับเพราะว่ามีน็อตอยู่1ตัวมันล็อกไว้อยู่ครับไขออกมาครับ โอเคนะครับ หลุดออกมาเอาข้างนี้ออกอีกครับ นะครับด้านข้างนี้อีกหนึ่งตัว ก็ถอดหมดเลยนะครับ ออกไหมครับไม่ใช่ว่าสนิม โอเคปล่อยครับเดี๋ยวเรา ง้างมาหน่อยก็น่าจะได้นะครับเสร็จแล้วเอาสายพานออกก่อนครับ นี่ ปลดสายพานก็ไม่ยากนะครับ มันไม่มีอะไรยากสำหรับความสามารถของเรานะครับผมเสร็จแล้วเราก็ค่อยๆนี้ เนี่ย มันก็ออกมาง่าย เห็นไหมครับขยับหน่อยนึงนี่เราก็จะถอดนี่ได้ง่ายๆ นี่ครับเขามีปัญหา มันมีอยู่3ตัวแต่นี้เราเอาไขควงสั้นก็ไขควงเล็ก ไขออกมาเขาเรียกว่าลากคอออกมาก่อนนะครับก็สรุปแล้วคลิปนี้ช่างหนูทำตรวจเช็คตัวนี้ก็ค่อนข้างจะยาวเลยทีเดียวเหมือนกันนะครับเขาเรียกว่างานเพิ่มไม่ค่อยได้เจอง่ายๆไม่ค่อยได้เจอแล้วครับเพราะว่ามันจะเสียพร้อมกันทั้งสองอย่างอันนี้คือเนื่องจากเขาน่าจะทิ้งไว้นานอาการแรกอาจจะเสียตรงที่ว่ามอเตอร์นะตัวนี้มันก็ลามไปมันเป็นไปได้ครับอย่าไปโทษว่าของมันก็เก่าไปแล้วถ้าเราถอดอย่างนี้มาแล้วก็ง่ายอย่าไปงัดมากถ้างัดมากนี่ครับมันเป็นเจ้ามอเตอร์ปั่นแห้งมันรั้งไม่อยู่นะครับเดี๋ยวมันจะขามันจะหักได้นะครับง่ายๆต้องดูก่อนเอาแค่เราทำได้ทำงานสะดวกไปดึงออกหมดเลยมันก็เป็นงานงอกก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับผมก็ไปปรับปรุงประยุกต์เอาเองว่าปรับปรุงตัวเองขึ้นมาไม่ใช่ว่าศึกษามาแค่ไหนก็ทำแค่นั้นเราต้องพยายามคิดค้นด้วยภูมิปัญญาของเราคนเราถ้าเห็นเป็นครูแล้วหลักการแล้วเราก็ประยุกต์ใช้ในความรู้ของเราได้ไม่จำเป็นต้องทำตามเขาทุกๆอย่างไม่ใช่ว่าครูบาอาจารย์สอนแบบไหนก็จะทำอย่างนั้นตลอดนะถ้าสิ่งที่ดีเราทำปฏิบัติแล้วมันต่อยอดเราได้ก็ทำไปเพราะว่าเราก็ทำตามดัดแปลงการทำของเราในสิ่งที่มีประโยชน์และก็มีสาระมันเป็นหลักการของให้เรามาเสริมนะเสริมเขาเรียกว่า ล่วงไปแล้วครับไม่เป็นไรครับเพราะว่ามันพังอยู่แล้ว นี่มาตรงนี้ครับช่างหนูจะถอดเจ้ามอเตอร์มันเป็นมอเตอร์อย่างนี้มันเป็นน็อตอยู่แล้ว นะมันไม่ใช่หัวปั๊มนะบางรุ่นมันเป็นหัวปั๊มบางตัวนี่มีสนิมมันก็จะออกยากค่อยยังชั่วหน่อยที่ถอดได้ง่ายๆนะครับอันนี้แหวนมันเก็บไว้ถ้าเกิดมันเป็นฟิวส์ขาดอะไรเราก็ไม่ต้องไปเราต่อฟิวส์ได้เลยครับมันมีฟิวส์นะครับมอเตอร์เครื่องซักผ้ามันมีฟิวส์อยู่นะครับถ้าฟิวส์ขาดไฟมันก็ไม่เข้ามันก็มิดวัดมิเตอร์มันก็ไม่ขึ้นเหมือนกันนะครับแล้วก็ถ้าฟิวส์ขาดก็ถือว่าโชคดีก็ต่อฟิวส์ได้นะมันมีการช็อตถ้าช็อตแล้วฟิวส์ก็ขาดออกไปอยู่ในตัวมันนี่นะครับทำไปเรื่อยๆครับใจเย็นอย่าใจร้อนนะครับผมถ้าใจร้อนแล้วก็มันก็เกิดความเสียหายแล้วมาแก้ไขใหม่มันเป็นเขาเรียกงานซ่อมเขาเรียกงานแก้เสียเวลา นะครับหลุดครับนะครับผม เขาออกครับ ก็ออกง่ายๆก็ว่าออกง่ายนะครับหลุดออกมาเลย นี่ครับเห็นกันจะๆนะครับผมเห็นไหมครับถ้าเป็นอย่างนี้ก็ไม่ต้องไปซ่อมนะอันนี้ก็เรียกว่าขาดเขาเรียกว่าไหมเรียบร้อยไปแล้วครับผมเดี๋ยวจะถามว่าฟิวส์มันมีตรงไหนครับนี่ครับมันจะอยู่ในนี้บางทีบางรุ่นมันจะอยู่พันในนี้นะมันเป็นต่อเหมือนฟิวส์เหมือนเทอร์โบฟิวส์ของไอเจ้าพัดลมนะครับโอ้โหอย่างนี้ชัดเจนนะครับเดี๋ยวฟิวส์มันนี่ครับนี่นะครับช่างหนูจะถอดเจ้าฟิวส์มาให้ดูนะครับนี่นะครับนี่ครับอันนี้ฟิวส์มัน นี่เขาเรียกเทอร์โบฟิวส์มันนะครับถ้ามันไม่ไหม้ไอ้นี่มันขาดนะพอจะเปลี่ยนนี้ได้นะแต่ถ้าอย่างนี้ก็ไม่รู้จะพูดไงแล้วครับหมดความจะว่าว <laughs> ตายสนิทนะครับเปลี่ยนครับ นี่แหละครับเป็นมือสองของ LG นะครับก็มันมีลายอยู่วิธีการต่อของเขาเขาเรียกลายวงจรอันนี้ red yellow เนี่ยเขาเรียก cap cap start เนี่ยสองเส้นนี้ cap นะครับไอ้นี่สีขาวเรียกเป็นไฟเป็นลายนั่นเองนะครับง่ายๆดูง่ายๆแล้วมันจะโยงถึงกันอยู่นะครับเนี่ยครับ red yellow นะ yellow red สีแดงเขาเรียก cap วิธีการดูลายของมอเตอร์ไม่ว่ามอเตอร์อะไรแล้วแต่มันจะเป็นอย่างนี้สายที่คล่อมกันอย่างนี้ก็คือ cap start ขาเดี่ยวมาอย่างนี้ก็คือ ลายนั่นเองวัดดูก่อนเดี๋ยววัดมิเตอร์ดูก่อนนะครับวิธีวัดมอเตอร์นะถ้ามันดีๆจะเป็นยังไงครับนี่มิเตอร์ทางหนูมันอันนี้มันเสียมันยัดวัดย่านได้ย่านเดียวถ้ามันดีมันจะขึ้นแค่นี้ประมาณ 30 35 นะครับผมพังไปหลายตัวแล้วเหมือนกันครับสมมติที่พังอะไรครับร่วงฮะนี่วัดให้ดูคร่าวๆว่ามอเตอร์มันใช้ได้ไม่ช็อตนะครับ ขึ้นไหมครับ นี่นะครับต้องหาเงินซื้อใหม่นะครับ ผมว่าที่พังเพราะอะไรมันร่วงธรรมดาครับมันอดไม่ได้นะครับคืออันนี้มันใช้ได้เดี๋ยวหนูจะมาต่อให้ดูเลยครับว่าวิธีการต่อยังไงเอาหลักหนึ่งขั้นหนึ่งเส้นครับขาวมัดนี่ก่อนเลยนี่เอาป้องกันซะหน่อยเรื่องฟืนไฟก็ทำก็มีพวกหมู่นะนั่งดูด้วยก็จะดีประมาณนั้นอย่าไปทำคนเดียวครับถ้าเราไม่เชี่ยวชาญ พันไปก่อนมันมีแคปอันนี้แคปมัน10 15ไมโครการเรามาทดลองได้ test ได้เพราะมอเตอร์มันใหญ่อยู่เราไม่ใส่ใช้ไม่ได้เพราะว่าอันนี้จะทำให้รอบมันแรงกว่าเดี๋ยวมันช็อตรอบนะครับผมของมันก็10ไมโครนะครับผมมัดเลยครับสองหลักนี้สีเหลืองนี่ก็มัดเข้าสายสีน้ำเงินนี่เลยก็ง่ายๆก็เห็นอย่างนี้ก็ ง่ายครับเนี่ยจากสีแดงกับสีเหลืองเนี่ยอันนี้อีกเส้นหนึ่งของมันครับเราจะลองไปไหนซ้ายขวาก็จิ้มดีก่อนสมมติเราหมุนซ้ายกับข้างนี้หมุนขวาข้างนี้ปล่อยมาซ้ายขวาข้างไหนช่างมันก่อนแล้วลองให้หมุนก่อนไอ้ขานู้นปล่อยมันลอยลำเนี่ยง่ายๆอย่างนี้ครับครีมครับเพราะว่ามอเตอร์มันสะบัดนี่จับไปครีมจับไว้นะครับอย่าเผลอเลยตอนนี้เสียบปลั๊กแล้วครับโอเคครับ1 2 3มับเห็นไหมครับหมุนครับ อันนี้หมุนตามเข็มนาฬิกา1 2 3หมุนนะครับไอ้ตัวนี้ย้ายจากเส้นฝั่งที่เราอันเนี้ยอันนี้เคยออกแล้วไปใส่เส้นคู่แดงนี้นี่ตัวนี้มันจะต้องหมุนย้อนเข็มนาฬิกานะครับหาว่าหนึ่งเมื่อกี้1 2 3ครับตัวนี้เอา3 4 5แล้วครับอ้าวครับผม3 4 5มับเข้าไปเห็นไหมครับ นี่หมุนครับแสดงว่ามอเตอร์ตัวนี้เรา test แบบบ้านๆง่ายๆได้อย่าทำคนเดียวแค่นั้นเองหมุนครับโอเค ง่ายๆดูช่างหนูแล้วว่าง่ายเสมอไอ้ข้างที่ว่าถังซักนี้น้อยมากนะครับผมมันจะมีประเด็นที่มันเสียหมายถึงว่าจะคัดเกียร์ตัวนี้ครับเสียน้ำมันแตกนะน้ำมันไหลลงมาคนเจ้าของเครื่องซักผ้าเขาไม่รู้หรอกมันจะหมุนกระจายฮะใส่มันใส่สายพานมันกระจายมาซัดใส่นี่ซัดใส่มอเตอร์มันก็จะทำให้มอเตอร์นี่พังได้ง่ายๆนะครับผมก็ประกอบนี้ไปก่อนนะครับก็ใส่ไปเลยง่ายๆก็เราถอดมาไงก็ใส่ไปตรงนั้นนี่นะครับ ก็ใส่ให้ลงขามันแล้วก็หาน็อตมาใส่น็อตของมันเองนั่นเองนะครับเขาเรียกว่างานง่ายๆอย่าทำให้ยากนะครับถ้าเราเข้าใจมันถ้าใส่ใจเอาความรู้หามันไม่เกินความสามารถของใครทุกคนนะครับผมเป็นทุกคนก็ว่าสองมือสองเท้านะครับผมทำกันไปนะครับเขาทำไมทำได้ถ้าเราสนใจเราทำได้เขาทำได้เราก็ทำได้แล้วก็เราต้องมีสติดูให้ถี่ถ้วนก่อนว่าความเป็นไปได้เราคิดแล้วเราคิดสิ่งที่เป็นไปได้เราก็ทำงานในความเป็นไปได้ของเราอันนี้ก็ไขพอตื้อๆมือเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่ประกอบเลยก็เข้าไปที่เดิมมัน เนี่ย นะครับมันไม่ยากนะครับนี่ ก็เอาเข้าไปที่ดาวที่เดิมมันน็อตมันมาตรงไหนก็ใส่ไปตรงนั้นก็คุ้มครับสำหรับผู้ที่เข้ามาดูช่างหนูแล้วก็ศึกษาครับก็รู้ในทีเดียวนะมัน ไม่เข้าที่นะครับมันถึงไม่ได้ต้องให้มันเข้าที่ดังก๊บนะครับทำไปครับอย่าให้ฝรั่งทำเกินสอดมาแค่ไหนสอดมากี่ตัวก็ใส่ไปเท่านั้นแล้วไอ้ตัวนี้ไม่ออกก็ช่างมันแล้วก็เขาเรียกแหวกทำมาก่อนได้ถ้ามันไม่ตื้อมือกันไปก็ต้องหาถ้ามันออกไปได้ก็ต้องหาวิธีเอาตัวนี้ออกนะโอเค นะครับตัวนี้ก็ถึงตัวล่างนะครับด้านล่าง ก็มันสำคัญตัวนี้มันเป็นตัวล็อกนะยึดโครงให้แบบว่าเวลาน้ำเข้ามาแล้วถ้าไม่มีอันนี้น้ำเข้ามามันก็ รับน้ำหนักไม่ได้นะครับโอเค ก็ถือว่าแม่นรูนะครับเป๊ะเลยอ้าวหมับเข้าไปก็เราต่อไปเก็บรายละเอียดนะครับผมแล้วต่อสายไฟก่อน ครับค่อยๆทำไปเดี๋ยวมันก็แล้วนะครับผมต่อสายไฟนะครับผมต่อไปแล้วเราก็เดี๋ยวเก็บรายละเอียดหาถุงมาใส่ซะหน่อยครับเพราะว่ากันน้ำกระเซ็นกระซ่านนะครับสีแดงก็ต่อแดงเราจับหลักให้มันถูกถ้ามันเป็นคนละสีนะมอเตอร์ที่มันลงกันได้เราสามารถใส่ได้อยู่แล้วสังเกตดูว่าสายไหนเป็นไฟสายไหนเป็นลายอันไหนเป็นลายเท่านั้นเองไอ้แคปขาปลาปล่อยมันหมุนซ้ายหมุนขวานั้นอันนี้มันต้องหมุนอยู่แล้วมันเป็นการซักไม่ต้องไปตั้งต้นมาจำกัดว่าถังซักต้องหมุนซ้ายก่อนหมุนขวาก่อนไม่ได้ไม่เกี่ยวกันเขาเรียกว่างานทำไม่เหนื่อยเท่าไรแล้วก็พูดเหนื่อยอ่ะก็ไม่พูดก็คงไม่รู้ไม่เข้าใจกันไปไหนครับอีกสายหนึ่งหายไปไหนครับหายไปไหนเอ่ยนะครับนี่ครับมันจะหายไปไหนแล้วครับมันอยู่นี่ สีขาวคือลาย ตอนนี้ทั้งนั้นก็คือที่ว่าเป็นลายเป็นนี่ต้นเนี่ยอันนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ปลั๊กเราแล้วครับถ้ามีปลั๊กมีกาวมันก็อยู่ตรงประเด็นมันถ้ามันปลั๊กไม่มีกาวมันก็กลับซ้ายกลับขวามันก็เปลี่ยนลายลายเป็นต้นนี่ต้นเป็นลายแต่เดี๋ยวนี้เขาก็ใช้บังคับให้เป็นปลั๊กมีกาวกันหมดแล้วนะครับอย่างนั้นคือโกงแน่นอนนะอันนี้มันจะเป็นลายถ้าตรงๆแล้วอันนี้มันจะเป็นลาย ติดเรียบร้อยแล้วเรามา test ก่อนดีกว่าเลอะเทอะเลยแล้วครับเดี๋ยวเขาว่าอีกทีนึงเอาออกมา ปั๊บเสียบปลั๊กครับลองก่อน test ก่อนนะครับไม่ต้องลื้อไปลื้อมาหมับเข้าไปเขาเรียกปุ่มบิดนะแต่โอ้โห ครอบ ลงกระถาซะหน่อยครับโชคโชนพอสมควรใส่เข้าไปครับ ลงครับหมับไปตรงกลางก่อนบิดครับ หมับเข้าไปหมุนไหมครับ โอเคไม่ใช่ไปหมุนแล้วครับลืมใส่สายพานของก็ธรรมดาครับผมมัวพูดไปเรื่อยก็ลืมได้นะครับผมก็มันไม่หมุนก็คือต้องดูแล้วครับสาเหตุนะ สายพานนะครับแต่เสียงมอเตอร์นั้นเงียบมากโอเคเลย นะครับที่มันก็ไม่หมุนสิครับก็นี่มันไม่มีสายพานนะครับผม ก็พูดไปเรื่อยนะครับทำไปเรื่อยบิดครับหมุนครับปุ๊บมับเข้าไปเนี่ย เห็นไหมครับ ซ้ายหรือขวานะครับผมอันนี้แรง แรงเนี่ยไม่ถึงว่าจะหมุนหลายรอบหน่อยนะนี่ เห็นไหมครับก็กว่ามันจะกลับนะครับอันนี้กลางก็คือธรรมดาอันนี้คือนุ่มนวลถ้านุ่มนวลหมายถึงว่ามันหมุนแล้วหยุดสักพักนึงแป๊บหนึ่งถึงจะหมุนกลับนะแค่นั้นเอง นะครับมันก็จะช้าแตกต่างรอบประมาณเป็นวินาทีนะครับผมโอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาเก็บรายละเอียดตรงนี้ครับถอดปลั๊กก่อนนะครับผมเดี๋ยวไปหา cable tie กับถุงมาก่อนนะครับ นี่ เก็บรายละเอียดสักหน่อยครับเจ้าตัวนี้ชักแคปนี่มันอยู่ด้านใน หมับเข้าไป มันอยู่ด้านในนี้ก็ตามล็อกไม่อันนี้มันก็อยู่ตามนี้เลยนะครับผมอยู่อย่างนี้ เอาถุงนี่แหละที่เตรียมไว้จะใส่ไว้ครับมันกันน้ำแขวนทิ้งก็เละกะละไม่ได้ นะครับล็อกเข้าไป มันมีรัดตรงนี้นะครับคือไม่ให้ไปเข้าไปเนี่ยก็อยู่ในนี้ไม่ไปยังไงแล้วครับกำหนดมันอยู่ตรงนี้ครับตรงนี้ก็ใส่นี่ครับอย่าลืมนะครับเดี๋ยวเราเอาน้ำมาใส่ดูนะครับถ้ามันไม่อยู่ก็ต้องเปลี่ยนลูกยางก็มันก็งานเพิ่มคือเช็คแล้วต้องเช็คให้หมดไหนๆเขาบอกว่าอะไรมันไม่ดีช่างหนูเปลี่ยนให้ได้เลยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราเอาน้ำมาใส่ดูครับใส่น้ำครับ ดูที่มันจะไหลออกมาไหม นะครับผมก็ขันเดียวก็น่าจะรู้แล้วครับดูแล้วนี่นะครับไหลออกมา ล็อกเข้าไปครับ ไม่มันก็ต้องเขาเรียกว่างานมันงอกนะครับโอเคเดี๋ยวปิดทิ้งน้ำก่อนนะครับ มันจะอยู่ไหมโอเคถ้ามันไม่อยู่ก็จากของเขาเปิดไฟเขียวแล้วก็ไม่ต้องกลัวครับคือไม่อยู่ก็คือเปลี่ยน มันทางสะดวกของเราไม่ต้องไปโทรถามเขานะครับเดี๋ยวหนูเอาลูกยางก่อนนะครับผมมันจะไปยากอะไรครับ ในเมื่อเขาบอกให้ตรวจเช็คอะไรไม่ดีก็เปลี่ยนไปก็จัดไปเลยสิครับโอเคตามนั้น โอเคนะครับดูนะครับเผื่อมีอะไรค้ำด้านในนี้ไม่มีก็ใส่ไปเลยนะครับ ก็โยกซ้ายโยกขวาเข้าไป แต่ถ้าจะให้ง่ายคนไม่เคยใส่จริงๆก็น้ำมันหยอดนะครับน้ำมันพืชก็ได้หรือน้ำมันเครื่องก็ได้มันจะง่ายขึ้นนะครับสำหรับว่าไม่ใช่คิดเห็นอะไรใส่แค่นี้มันไม่น่าจะยากนะครับถ้าเราไม่มีแนวทางมันก็จะยากนะครับแต่ถ้า มันไม่เข้าไม่ได้จริงๆก็น้ำมันหยอดเข้าไปเลยมันก็จะพลิกพลิกพลิกซ้ายพลิกขวาใส่ง่ายๆนะครับผมก้านนี้มันก็ยังใช้ได้อยู่ก็ไม่ต้องเปลี่ยนมันครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปหลายอย่างมันก็ได้อยู่โอเคก็ยังใช้ได้อีกนานเดี๋ยวบางท่านก็จะถามว่าต้องมีถามครับเพราะว่าทางหนูทำอาการหนักนี้คิดเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่มันก็ขึ้นอยู่ที่ช่างบางพื้นที่นะครับเพราะว่าบางที่ช่างบางคนมันก็หาอะไรยากนะก็นี้ก็เห็นใจเขาสำหรับช่างใหม่เรื่องการคิดค่าแรงนั้นก็แล้วแต่นะครับก็ด้วยเหตุผลเขาเรียกว่าเราซื้อมอเตอร์ไปเท่าไหร่ก็ใช้ทุนเท่าไหร่แล้วก็ว่าไปนะครับตามหน้างานที่เรามีก็พอสมควรเดี๋ยวใส่น้ำดูครับผม ขันเดียวก็รู้เรื่องเลยครับโอเคอีกหนึ่งขันครับเพื่อความมั่นใจนะครับ ก็ตามนั้นนะครับผมบิดครับ นี่อันนี้มันคาสายอยู่นะครับ ล็อกเข้าไป นี่นะครับโอเค นะครับอันนี้ก็อยู่แต่อันเก่านั้นมันหมดสภาพโอ้โหมันกิ่วๆฮะมันไม่เสมอมันถึงจะเป็นอย่างนั้นก็มันก็หลายปีละแข็ง เขาเรียกว่าสองเด้งตรวจเช็คลานมาแล้ว เจ้านี้พังตามขั้นตอนที่ช่างหนูทำก็ทำตามช่างหนูได้เลยเบื้องต้นตรวจเช็คนี่ก่อนนะครับแล้วก็ไล่ลงไปแต่โอกาสที่จะเสียทั้งสองอย่างมันก็น้อยมากนะครับผมสมมติว่าจะเสียลานก็คือเปลี่ยนลานแล้วมอเตอร์ก็หมุนจบแต่อันนี้เขาเรียก 2 in 1ค่ะจะมันนานจัดคือการเสียเบื้องต้นก็อาจจะเสียที่มอเตอร์ก่อนนะอันนี้ทิ้งไว้นานจัดอันนี้มันก็เสียเป็นไปได้หน้า contact มันอาจจะไม่ดีเหนื่อยหน่อยครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ใครดูแล้วช่างใหม่ก็นำไปเช็คตรวจเช็คตามช่างหนูได้ไม่เสียหลายมันเป็นวิธีการเช็คแบบบ้านๆนะครับแล้วก็นำไปปฏิบัติได้เลยนะครับให้ดูช่างหนูแล้วทำง่ายๆสำหรับคลิปนี้ก็ช่างหนูขอจบขอฝากเป็นกำลังใจช่างหนูนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็เป็นกำลังใจกันนะครับผมคือโชคดีนะครับผมทุกคนนะครับผมสวัสดีครับไม่น่าเชื่อทั้งมอเตอร์ลูกยาง โอเคมอเตอร์ไหม้ลานพังลูกยางเสียลูกยางเสื่อม จบข่าวครับ เหนื่อยเลยทีเดียว